คุณครูจะสร้าง quiz หรือแบบทดสอบในเว็บไซต์ Gocongr ได้อย่างไร และแบบทดสอบในเว็บไซต์ Gocongr นั้นมีกี่แบบกี่ประเภท และสร้างยากหรือไม่ เราจะไปเรียนรู้และลงมือทำกันในคลิปนี้ครับ GoConqr.com เว็บไซต์เจ๋งๆ ที่ครูทั่วจักรวาลต้องรู้จักกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับสำหรับเว็บไซต์ Gocongr.com หลังจากที่หายไปประมาณ 11 วันนะครับ ในคลิปที่ 1 ก็ปล่อยไปประมาณ 11 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีคุณครู 2-3 ท่านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าดูคลิปนี้จบแล้วสมัครแล้วรอตอนต่อไปนะครับ ในวันนี้ครับเรากลับมาที่เว็บไซต์ Gocongr มาทำอะไรครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้าง quiz หรือแบบทดสอบ และจะไปดูแบบละเอียดเลยนะครับว่าแต่ละแบบนั้นทำยังไง มีกี่แบบ มีข้อจำกัดอะไรบ้าง ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปดูเนื้อหาข้างในกันต่อเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ goconqr.com นะครับ หลังจากนั้นก็สมัครสมาชิก โดยใช้เวลาไม่นานนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็แนะนำให้กลับไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิก หลังจากนั้นค่อยกลับมาดูคลิปนี้และคลิปต่อๆไปจากนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าระบบแล้วนะครับ วิธีการในการสร้างเนี่ยสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ เพียงแค่กดไปที่ปุ่ม create หลังจากที่กด create แล้วนะครับ ก็จะเจอกับเมนูที่สร้างได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Slide Set Flashcard Mind Map Note Flowchart Course นะครับ และอีกอันหนึงก็คือ Quiz ซึ่งเราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้ ส่วนความสามารถอื่นๆนะครับ เมนูอื่นๆ เราจะทยอยเรียนรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยในคลิปต่อไปนะครับ แน่นอนครับตามสไตล์ของ Teachdent Share นะครับ จะแบ่งคลิปเป็นตอนสั้นๆ เพื่อที่จะให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาดูเนี่ยดูจบแล้ว อยากจะให้ลงมือทำทันทีนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจแล้วก็นำไปใช้จริงนะครับผมเพราะฉะนั้นในแต่ละคลิปก็จะพยายามนะครับ ไม่ให้ยาวเกิน 15 นาทีนะครับ จะอยู่ประมาณ 8 นาที 9 นาที 10 นาที 11 นาที 12 นาทีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ พูดมากไปแล้ว กด quiz เลยปึ๊บ หลังจากที่กด quiz แล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ มีลูกศรชี้นะครับ เขียนว่า click here to add question to the quiz แต่อันดับแรกที่เราจะลืมไม่ได้นะครับ เราต้องตั้งชื่อก่อนในส่วนของ out title ตรงนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะใส่เป็น TDS quiz 1 นะครับ ซึ่งถามว่าพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมคำตอบคือ พิมพ์ภาษาไทยได้ 100%ครับ พิมพ์ภาษาไทยได้ 100%แต่ว่าในที่นี้ผมขออนุญาตพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนที่2นะครับในส่วนของ subject เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันมีหมวดหมู่ด้วย แต่ถ้าเกิดเราไม่เลือกเนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ในส่วนของ unassigned นะครับ unassigned แล้วหมวดหมู่ที่มีมาให้ตรงนี้ ถ้าเกิดไม่ตรงกับของเรา เราสามารถ create new subject ได้ใหม่นะครับ create new subject ได้ใหม่ โดยการกดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็ add name เข้าไปนะครับ ใส่ exam level เข้าไปว่าต้องการระดับไหนนะครับ มีไอคอนด้วย แต่ว่าในที่นี้ผมจะขออนุญาตไม่เพิ่มนะครับ กด cancel ในส่วนของ tag นะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เช่นใส่คำว่า tds แล้วกด enter ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่ง tag สามารถใส่ได้มากกว่า1 tag แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นลองพิมพ์คำว่า Chris นะครับ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ description เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในส่วนของค่าตั้งต้นที่ระบบแนะนำมาเนี่ย ผมว่าเราเปิดไว้น่าจะดีที่สุดนะครับ อย่างเช่น การแจ้งเตือน การอนุญาตนะครับ การที่จะให้แสดงผลบางสิ่งบางอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายถูกอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้นะครับว่าข้อคำถามที่เราสร้างหรือกิจกรรมที่เราสร้างเนี่ย มันจะถูกกำหนดให้เป็นสาธารณะโดยอัตโนมัติ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในแบบฟรีๆจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้รำคาญใจเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยเท่านั้นก็คือการมีโฆษณาขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดมีโฆษณาขึ้นมานะครับ ให้กด remove ad ตรงนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง มันจะให้เราอัปเกรดนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องอัปเกรดนะครับ เรากด cancel ได้เลยนะครับ เรากด cancel ตรงนี้แล้วเราก็สร้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเราอาจจะต้องสร้างเร็วกว่านี้นิดนึงพอดีผมพูดนานนะครับ โฆษณาก็เลยขึ้นมาโอเค อันนี้ผมขีดนะครับ ขีดลบ ขีดลบนะครับ แล้วก็กด save ก็จะเห็นว่าในส่วนของ title เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ title แบบนี้แล้วต่อไปเราไปสร้างข้อคำถามและไปดูข้อคำถามกันในคลิปนี้ครับ วิธีการในการแทรกข้อคำถามหรือการสร้างข้อคำถามก็ไม่ยากนะครับ เราจะกดไปที่ลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกที่เขียนว่า insert question กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อคำถามอะไรบ้างเรามาดูนะครับ มี multiple choice มี check box มี true or false นะครับ แล้วอันที่2นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มที่ 2 ก็คือ fill in the blank with text drop down drag and drop นะครับ label image with text drop down and drag and drop นะครับ ในที่นี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะเรียนรู้กัน 3 อันก่อนนะครับ นั่นก็คือ multiple choice check box แล้วก็ true or false นะครับ ผมจะกดไปที่ multiple choice นะครับ เมื่อเรากดแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ หน้าตาค่อนข้างใช้งานง่ายมาก แบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือ question คือคำถามข้างบนนี้ ซึ่งจะเห็นว่านะครับสามารถแทรกรูปภาพในข้อคำถามได้ด้วย แทรกเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อคำถามในช่องตรงนี้ ในส่วนที่2นะครับเป็นส่วน answer นะครับคำตอบ ซึ่งก็จะขึ้นค่าตั้งต้นมาให้ 2 อัน แต่ว่าเราสามารถ add เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีในส่วนของการกำหนดคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ในส่วน correct แล้วก็มีรูปถังขยะที่จะได้ใช้สำหรับการลบนะครับ ตัวเลือกนั้นๆ หรือว่าคำตอบนั้นๆนะครับ ในส่วนของ expand นะครับ หรือคำอธิบายเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในที่นี้ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยใส่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสร้างข้อคำถามง่ายๆ ในส่วนของ multiple choice ผมจะลองแค่ 100 บวก 100 นะครับ ในส่วนที่เป็น text ธรรมดาก่อนยังไม่มีรูปภาพนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ choice นะครับ อันนี้เป็น 200 300 นะครับกำหนดเพิ่มก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ 400 แล้วก็ 500 สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือการกำหนดเฉลยนะครับ โอเค ซึ่งข้อไหนที่ถูกกำหนดให้เป็นเฉลยก็จะขึ้นนะครับ สีดำเข้มนะครับ ขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันเดิมจะเป็นสีเทาจางตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายถูก หลังจากที่เราเพิ่มแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่ปุ่ม save หนึ่งครั้ง ข้อคำถามที่เราเซฟก็จะมาปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากสร้างเพิ่มเติมนะครับ เราก็ insert question แล้วก็เลือกแบบที่ต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะ add multiple choice อีก 2 ข้อให้เห็นนะครับ ลองกดตรงนี้ดู ขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ข้อนี้ผมจะลองใส่รูปภาพด้วยนะครับ กด add นะครับ attach image การใส่รูปภาพสามารถทำได้ 2 วิธีหลักๆนะครับ จากที่ดูตรงนี้ แล้วก็รูปภาพที่เราจะนำเข้าไปเก็บนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าแบบฟรีเนี่ยสูงสุดได้ 50 เมกะไบต์ซึ่งตอนนี้สังเกตดูว่าผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็น 0% อยู่ตรงนี้ การอัปโหลดรูปภาพเข้ามาอย่างที่บอกครับว่ามี 2 แบบ แบบที่ 1 คือการอัปโหลดจากเครื่องคอมพิวเตอร์ คือการอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับ ในแท็บเมนูแรก อันที่ 2 คือ import from URL นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทั้ง 2 แบบเลยนะครับ แบบที่ 1 เราอัปโหลดเข้ามาก่อนนะครับ browse for media file แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะอัปโหลดเข้ามาได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกอันนี้แล้วกด Open ซึ่งนะครับสิ่งที่เราอัปโหลดเข้ามาเนี่ยจะไปเก็บใน Library นะครับหรือว่า Media ด้วย เพราะฉะนั้น 50 เมกเนี่ยก็จะมีการถูกลบออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเห็นว่าตอนนี้เป็น 0.2 เมกะไบต์ที่ถูกใช้ไปนะครับ แล้วถ้าเราจะเลือกเราก็กด Insert รูปภาพก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ถามคำถามได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมถามว่าจากรูปภาพคือเครื่องมือใดนะครับ หรือว่าคือโปรแกรมใดนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่ Google Chrome ใส่อันนี้เป็น Firefox นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเนื้อหาตัวอย่างเท่านั้น เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ว่าทุกท่านจะสอนวิชาไหนเนื้อหาอะไรก็สามารถสร้างเป็นของตนเองได้นะครับ โอเค อันนี้เป็น IE นะครับ อาจจะเลิกใช้ไปแล้วก็ขออนุญาตสร้างมาเป็น choice นะครับ ก็แล้วกันนะครับ กด correct กด save นะครับปึ๊บโอเคได้ 2 ข้อแล้วนะครับ ลอง insert เพิ่มอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ในส่วนของ multiple choice
A few moments later.